สวัสดีครับวันนี้ผมไปเจอ combo ที่น่าสนใจมานะครับนั่นก็คือ combo ผู้ใช้โซ่จากน้องแชท แซด สองเจ็ดเก้า นะครับ combo โซ่ทั้งทีมซึ่งประกอบไปด้วยแกล็กเอนโซทีมี่เวเลสและโอเมนนะครับในเกมจริงจะเป็นยังไงไปดูกันเฮ้ยผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆมากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บเติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Golden Termgame เท่านั้นเอาละครับเราก็เข้าสู่ในเกมแล้วสำหรับ combo ผู้ใช้โซ่นะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเดินไปอ่ะเรามาวัดกันเดี๋ยวโซ่ใครยาวกว่าเริ่มจากเอนโซอะไรเอนโซ
ดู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 
ไหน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 
นี
เอ้ย่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะไหนเวเลสเวเลส
ถึงป้อมอ่ะ
อุ้ยเกือบป้อมนะเกือบป้อมไหนดูโอเมนเนี่ย
เจ๊
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมี flick ด้วยมี flick ด้วยนี่นี่ดูผมดูผม นี่ ไหนคุณอุ้ย เอ๊ะ
มันได้แค่นี้แหละ
คุยไม่คุยไม่คุย
คุณอุ้ยคุณอุ้ยทั้งเล็กทั้งสั้นอ่ะของคุณอุ้ยเอาละครับมาครับเริ่มเกมกันดีกว่าผู้ใช้โซ่
เฮ้ยมีคนมาเข้าฟ้าผมมีคนเข้าฟ้าผม
ไปช่วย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 
โอ้ยเจ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ แลด
เฮ้ยสวยสวยสวย
ตืบ ไหนโซ่อยู่ไหนมีโซ่เปล่า
เอาเอาช้างก่อนเอาช้างก่อน
ช้างก็ได้มาช้างก็ได้อึบยกมาดิ
เออช้างเอ้ยผม skill สอง
มันล้าง มันล้างแล้ว
ถึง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 
ยก
ดึงมา
ไม่ยกมานะ
ไม่ยกไม่ยก ไม่มียก
ไม่มียกเหรอ
ซิวก่อนเอาซิวก่อนเอาซิว
ตาย
ผม
ตาย
ดึงโอ้โหไม่โดนโอ้โหโอ้โหแย่แล้วโอ้แย่แล้วแย่แล้วผู้ใช้โซ่แย่แล้วเอือเละว่ะ
โอ้ไอ้คิว
อุ้ยข้างบนอุ้ยข้างบนโดน
เพื่อ
คุณอุ้ยยังไงเราสองโซ่ โซ่หนึ่ง
อืม
มีโซ่ไหม
อืมเกี่ยวแล้ว
ผมมี ตื้อพีและดึงเอ
อืม
อ
เออ
โอ้โหทรมานยากเย็นไปดีกว่าหมด ปรับเข้าให้ไงล่ะ
เออ
เออ อืมไงล่ะผู้ใช้โซ่ เป็นไงสองสามโซ่ของพวกเรา ไงโซ่ข้างล่างไอเอ็นโซ่พร้อมยัง
ไม่มีมานาแล้ว
มาเดี๋ยวพี่มีพี่มี พี่มี
ยังไงดึง
เด้งเด้
อ่ะ
เฮ้ยนี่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 อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ไงอืม
อัน
เรามันโดดเรามันโดดเรามันโดด
มันโดดแล้ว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 ตดหน่อยตดหน่อย
อัน
โอ้ไม่มี skill โซ่โซ่เราอยู่ไหนเกี่ยวมัน
เฮ้ยอย่าตี
อัน
นี่
เกี่ยวมัน
ตันหน่อยตันหน่อยตันหน่อย
เดี๋ยวว่า
เอ้ย
กูดึงเองก็ได้เออ
เฮ้ยทำไมอะ
เออฝากหน่อย
ลงมาแล้ว
โอ้ damage
โอ้โห damage ตะโปก
ทุกคนนะไปดัน damage ให้สุดๆเลยมัน damage ไม่น่าพอว่ะ ถ้าไอโอเมนล็อกแล้วพี่จะดึงทะลุออกมาไม่ทะลุใช่ไหม
แรดอะ
ไม่ทะลุไม่ทะลุ
ไม่ทะลุ
โอเคงั้นพี่ดูดเฉยๆปึ๊บแล้วก็ดึงปิดท้ายเออสุดยอด
เออ
เราจ่ายทั้งหมดเพื่อหนึ่งตัว
ใช่
ยิงแข่งไปแล้วยิงแข่งไปแล้ว
ว่าไงเดี๋ยวโชว์ดิ เอนโซโชว์หน่อย
ดึงมาดึงดึงดึง
มับหนึ่งตัวเออปื๊บเอ
เอามันเออ
อ สาม
แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
สองหนึ่งมี มีนะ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 
ดึงดึง ดึงดิดึงดิ
กำลังดูอยู่ว่าจะเอาตัวไหน
ช้างเลยแหละ
ช้างเหรอช้างเลยเหรอช้างก็ช้างวะ
เออ
เออดูดช้างนี่แหละกูฟิกใส่ช้างต่อด้วยโอ้เยอะเยอะเยอะ
นี่ โอ้ยโอ้ยโดนฟันโดนฟัน
damage อยู่ไหน Where is the damage damage
เจสันมาเร็วเจสันมาเร็ว
เอื้อ นี่ดูเวเลสกูเออเออถามจริงๆนะคนดูอยากดูอะไรวะ อยากเห็นอะไรวะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ สองหนึ่งนะเว้ย ปืบใส่หนึ่งทีล็อกและอ่ะพี่ดูด จวบเอาไม่โดน
ไม่น่ารอดว่ะ
โอ้โหมันกันซีซีน้อง มันมีโดด ทำไงได้ดึงอ่ะหวด อือช่วยช่วยกัน damage อือพี่ตืบโอ้ยสู้มันไม่ได้ <laughs> damage เราอยู่ไหน <laughs> ไม่ไรเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารรู้ว่า combo เราเก่งตอนไหน
เดี๋ยวเลสเราทำเกม
combo เราเก่งตอนเกมตามเว้ย
นั่นน่ะสิ อ๋อ
อ่าจังหวะกันบ้านไงเราดึงมันเข้ามาในบ้านไง
อ๋อเริ่มนะ
นี่นี่ยังกลางไม่พอใช่ไหม
<laughs> ระวังระวังหกวิจะมีดึง
ไอเอนโซใส่เดียวอะ
ช่วยด้วย
ห้าสี่
รีเลือด
สาม
รีเลือด
สองรีเลือดอยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปช่วยดิวก่อน
ดูดประมาณสิบแปดล้านตัวหูแม่งล้างทิ้งหมดเลย
สะอาดเลย ล้างทีเดียวสะอาดเลยอะ
ล้างทีเดียวจบเลยมันจะเอาบ้านเราแล้วนี่แหละถึงเวลาถึงเวลาของเราป้อมเราแตกเนี่ยถึงเวลาของเราแล้วเราเก่งไงเราเก่งตอนแบบเราเป็นผู้ใช้โซ่ห้าคนเลยนะเว้ยเราเป็นแบบขี้รัว
อืม
เอ้ยไม่ใช่คุราปิก้าผิดตัว
คุณละ
เรียบร้อยหนึ่งตัวสวยงามมาก ผมดูดให้ ดูดอยู่
เออ
ตัวนี้เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะเจ๋งแจ๋วหรอ
เมากรเนี่ยเมากรเนี่ยกร
มึงไม่มีช้างก็เท่านี้แหละเอ้ยยังไงแรดแรดโดน
เนี่ยกรเนี่ยกรเนี่ยกรเนี่ย
ไง
ไอ้ก้อนอ่ะเออไอ้ก้อนก้อนมึงโดนมึงเจอห้าคุราบิก้ากูคือคุราบิก้าอ้วนเว้ย
เทียบเออ เรามีฮิวพี่
ยังไงดีเอ้ยอีลินเหมือนจะหลุดป่ะเนี่ย
เราได้ล่างแล้ว
อุ๊ย
โอ้ไม่พอไม่พอค่า
เดียวสวยนะ
damage ได้พอค่าอีลิน
ร้อยเอาหาผม
อืม
โอ้ยเนี่ยปัญหา พี่ช่วยอยู่
เฮ้ยพี่น้อยเฮ้ยขอบคุณครับ
พี่ดึงให้
ผมตีผมตี
เออ damage อีกหน่อย
นี่แหละตำแหน่งที่มี
damage เออ
อุ้ยรอดรอด
คุณอุ้ยหนีมา
เลยว่า
คุณอุ้ยหนีมาวิ่งมาอีกห้าวิสามวิสองวิ
เออ โอเมน
หนึ่งวิโอ้โห โดนผลักกลับไปที่เก่า
หายไป
ตัดเว็บแล้วตัดเว็บ
มับเข้าให้เออ
เฮ้ยสวย
โอเคตัดได้สวย
เก็บงาน แป๊บนึงขอเลือดก่อน
ดึงมาเออ สุดยอด เอาดิเปิดแม่งเลยปะล่ะไอเนี่ย
เอาบาอะไรก่อนนะ
น้องชาย เอาพี่ก็นึกว่าน้องชายจะเสียบ
เมมอยู่
อีลินผมดูดอีลินอยู่ อีลิน damage ตรงนี้อยู่ไหน
โอ้แล้ว damage อะ
มาแล้วน้องชายมา
เออสู้ไม่ได้ไม่มี damage ไม่
ไม่เราต้องเกมตามไงพี่ที่เราบุก
<laughs> ก็จะตามทั้งเกมเลย <laughs> ผมมาผมมาผมกำลังมา
โอ้ยอะไรเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมกำลังไปผมกำลังไปเออโซ่หนึ่ง
กลางเข้า
ดึงแม่งเลยอุ้ยอ้าวตาย
เฮ้ยตัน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 อีลินอีลิน
สาม สองหนึ่งฟิกดูดไม่ถึงเว้ย
อี
เออ
บ้านบ้านบ้าน
มึงเจอพลังผู้ชายห้าโซ่ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
เออ ดีว่าเออดี
ไปเวเลสหนึ่งหนึ่งอยู่
ดี อี
ไปไปกันเราไปช่วยกันเราไปช่วย
คุณอุ้ยคุณอุ้ยมาคุณอุ้ยมามันต้องขี่สักตัวแน่นอนในตัวเนี้ย ถ้าไม่ขี่เดี๋ยวผมรอดูดเลย
เกี่ยวเกี่ยว
ใบให้เออตายผมดูด เอาไกลเกิน
จบแล้ว
ดึงมาให้เดี๋ยวผมดึงมาให้ ดึงมาแล้ว
เอาหน่อย
อืมเกี่ยว
ต่อคอมโบเออ
เออ
ยังไง damage เราอยู่ไหน
ช่วยไปด้วยช่วยไปด้วย
damage เราไม่มี
เกี่ยว
หวดไว้
จะตายแล้ว
ไอ้ทายไมเบสอะ
เร็วมาเร็วมาเร็วไปอีกไปอีกขอ damage เพิ่มขอ
โอ้ ย เดียวเออ
damage เพิ่ม ดึงเออหมดตี
เออ เนี่ยเราทำกันได้ไงวะ
มีความสุขไหมไอ้คนดู
อืม
คุณอุ้ยทำไมทำเสียงเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลา
เอาเลยปะ
เฮ้ยสามทางเดี๋ยววะน้องเราเป็น creator มาแบบจบลงจบเลยอะไรบ้า
เฮ้ย มีสามทาง
ใช่
เปล่าสามทางนี่น้อง
คุณมีขอเช็ค
ไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ไงวะ
จังหวะนี้แหละ มันต้องดูด
เอาเฮ้ยช่วยด้วย
ผม ฟิกดูด ตืบเออช่วยหน่อยมีอีกไหม
กำลังไป
มีอีกไหม
เออ
ระวังซิลด้วยระวังซิล
เร็วสามทางแล้ว
เออสามทางแล้วสุดยอดยังไง
จบ
ล็อกไม่โดนเกี่ยวหวด
จบ
ยังไง
อยู่ damage ได้พอมันจะฆ่าผมดูเพื่อนหน่อยโอ้ยกูตาย
อืมอืมคือ
จังหวะนี้เสียบปั่น
อืม
ตด
เอามันเอามัน
อือ
เออ
เฮ้ยมันเขียนมาแล้ว
มาดิวะ
เอ้ยมันฟิกเป้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไถ ระวังด้วยเอ
อื
อ
ม
ว้าจบแล้วโอ
เรียบร้อย
เอ้อ
และนี่ครับคือ combo ห้าผู้ใช้โซ่นะครับผมคลิปหน้าครับอยากดู combo อะไรครับคอมเมนต์กันไว้นะครับ combo ไหนน่าสนใจเราจะหยิบมาเล่นให้ดูครับสรุปนิดนึงทุกคนคิดว่า
ยัง
combo นี้ work ไหมเดี๋ยวสาม สอง หนึ่งพูดพูดพูดพร้อมกันเลยนะสาม
ถึงจะ
สอง หนึ่ง
ไม่ work
ไม่
work
work
แต่สนุกอยู่นะเล่นมันอยู่ครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเจสันด้วยนะครับจากช่องเจเจสัน
ขอบคุณครับ
ครับที่มาร่วมเล่นกับเราครับแล้วก็คุณอุ้ยครับจากช่องคุณอุ้ยเกมมิ่งครับ
ครับผม
แล้วก็น้องภูมิจากช่องภูมิแพ้ <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีแล้วก็ดิวนะครับเด็กตัดของผมด้วยนะครับไปละบ๊ายบายเจอกัน